สำนักงานเกษตรอำเภอพระยืน จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือ Field Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สพก ของนางทัศนีกาญจนเทศ ในการจัดงานครั้งนี้ นายชินกรแก่นคง นายอำเภอพระยืน ให้เกียรติเป็นประธานเปิด
กำนัน ตำบลขามป้อม ท่านผอรพสตครับท่านผู้นำท่านผู้ใหญ่ท่าน ผู้มีเกียรตินะครับพี่น้องประชาชน ในตำบลขามป้อมที่เคารพรักทุกท่านครับ
โดยมีนางสุดารัตน์ทองเดือน เกษตรอำเภอพระยืน เป็นผู้กล่าวรายงาน
และหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะคะ ดิฉันในนามของคณะผู้จัดงานวันถ่ายทอด เทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรืองาน Field Day วันนี้นะคะณศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตร แปลงนี้เป็นแปลงเครือข่ายนะคะของนางทัศนีการจนะเทศนะคะ
โดยจัดให้มีสถานีถ่ายทอดความรู้จำนวน สี่ สถานี ประกอบด้วย สถานีที่หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพดินสำหรับเพาะปลูก โดยสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดขอนแก่น สถานีที่สอง การเพิ่มประสิทธิภาพและการลดต้นทุนการผลิตข้าว โดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดขอนแก่น สถานีที่สาม การบริหารจัดการฟาร์มปศุสัตว์โดยปศุสัตว์จังหวัดขอนแก่น และสถานีที่สี่ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ โดยประมงจังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอพระยืน ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรตำบลขามป้อม และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ร่วมบูรณาการ และทำให้งานในวันนี้สำเร็จได้ตามวัตถุประสงค์ของการจัดงาน